แปลอักษรพระอาจารย์ชัยชนะ สวัสดีครับ สมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ หนูจะนำเรื่องราวของอักษรนะครับปริศนาธรรมนะครับ มาแปลให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ วันนี้แล้วนะครับ ใครที่จะได้เป็นเศรษฐีคนใหม่ของเมืองไทยนะครับ รอติดตามได้ที่นะครับ ช่องแอดได้เลยนะครับ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น วันนี้นะครับ จะมีรายงานผลทางช่องด้วยนะครับ สำหรับนะครับตัวอักษรนะครับ จะสังเกตว่าตัวข้างหน้าและตัวข้างหลังนะครับ จะเป็นถ้าแปลเป็นไทยนะครับ ออกมาก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ สี่เก้าเก้าสี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ หกเก้าเก้าหก หกสองสองหก นะครับ เพราะว่าภาษาไทยนะครับ แปลออกมาเป็นตัวเลขก็ได้ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ตามนะครับ เรื่องราวทั้งหมดนะครับ เป็นเรื่องราวข่าวสารเราสู่กันฟังเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ